สวัสดีทุกคนด้วยเลยค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming เซิร์ฟเวียดนามหรือเซิร์ฟ วี เอ็น นั่นเองนะคะสำหรับเกมนี้เซิร์ฟนี้เนี่ยเคยบอกไปแล้วเนาะว่าการดาวน์โหลดเนี่ยตั้งแต่คลิปแรกที่เราลงไปนะคะว่าคนถามมาเยอะมากเลยนะว่าโหลดจากไหนนะคะแล้วก็โค้ดมีโค้ดแจกไหมอะไรยังไงเนี่ยก็แนะนำนะคะ search ใน YouTube ได้เลยเนาะก็มีหลายๆช่องที่เขาทำไว้อยู่นะคะก็ของพี่เนี่ยดูจาก YouTube มาแหละแล้วก็โหลดมาโหลดมาไว้นานแล้วโค้ดก็ใส่ไว้นานแล้วนะคะก็ไม่ได้เก็บไว้เนาะก็เลยจำไม่ได้นะคะขออภัยทุกคนด้วยนะคะก็ลองไปหา search หาใน YouTube กันได้ พิมพ์ว่า Pocket Incoming Serve เวียดนามหรือ Pocket Incoming Serve เวียดนามโค้ดของเวียดนามอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีขึ้นมาให้นะคะ ก็ลองไปดูใน YouTube ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็โค้ดต่างๆนะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Genesect นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะสำหรับคนที่อยากได้นะคะสำหรับเซิร์ฟ Global เนี่ยยังไม่น่าน่าจะยังไม่เข้านะ มันน่าจะเข้าเฉพาะตัวจิราชินะคะที่มันใหม่ๆมาเนาะอ่า Genesect ยังไม่เข้านะคะ ก็ตัวนี้เป็นธาตุแมลงเหล็กนั่นเองนะคะโจมตีเป็นสาย Attack นั่นเองนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยเรามาดูเรื่องของกิจกรรมกันก่อนของเซิร์ฟเวียดนามนะคะ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวียดนามกับเซิร์ฟ global เนี่ยมันจะมีกิจกรรมเหมือนกันไหมนะ ก็มาดูของเซิร์ฟเวียดนามกันเนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมหมุนหมุนวงล้อนะคะสำหรับเฉพาะคนที่เติมเท่านั้นเนาะอ่าเติมแล้วก็มาหมุนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรม snow ตรงนี้นะคะ snow game นะคะเกม snow นั่นเองลงได้สองครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปลองลงให้ดูกันเนาะ อันนี้เลือกตัวเนี่ยอันแรกนะคะ ดู status ตรงนี้นะ อันนี้อย่างเช่นคาบิกอนเนี่ยมันจะเป็นแบบเลือดเยอะ อันนี้พลังชีวิตเยอะนะคะ หัวใจเยอะแต่ speed ช้านะ ตัวกลางๆเนี่ยก็อยู่กลางๆเลยนะคะ ก็คือเลือดเนี่ยจะอยู่ระดับกลางนะคะ แล้วก็ speed ระดับกลาง ส่วนใครต้องการ speed ไวใช้ตัวนี้นะคะ แต่พลังชีวิตเนี่ยจะมีแค่สามเท่านั้นนะ ก็เลยจะใช้เป็นเคโรมัสึนะคะ เจ้าตัวกบตัวนี้นะ ปึ๊บ ไปเราไปลองเล่นดูนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราอย่าแบบวิ่งไปโดนนะนี่นะทุกคนเราเก็บเนี่ยพลังชีวิตเราจะหายไปนะ หัวใจนี่หัวใจมันก็จะลดไปถ้าโดนแบบน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งนะหิมะตรงนี้ แล้วก็เก็บให้เยอะที่สุดนะสำหรับกล่องของขวัญนั่นเองปึ๊บอ่าก็ลงได้สองครั้ง อันนี้มันขึ้นแค่สองครั้งนะทุกคนของเซิร์ฟก็บอกไม่แน่ใจว่ามันได้เล่นได้กี่รอบนะเก็บให้เยอะที่สุดนะสำหรับกล่องของขวัญก่อนที่มันจะหมดเวลานะ อีกหนึ่งนาทีกว่า อุ๊ย โอ้โห ได้แค่สองร้อยเองเนี่ย นี่แล้วก็มากดรับของตรงนี้ก็จะมีถุงเท้านะคะ แล้วก็เพชรแล้วก็ทองนั่นเองนะ ถุงเท้านี่เนี่ยจะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปกดดูกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามากดดูเรื่องของถุงเท้าเมื่อกี้ที่เราได้มา มันจะมีของอะไรบ้างนะปึ๊บ นี่มีเกล็ดหิมะนะคะ นี่เกล็ดหิมะแล้วก็ตัวนี้เกล็ดหิมะน่าจะไปแลกของอีกทีนะทุกคน แล้วกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแนะนำกิจกรรมให้หมดก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปรีวิว Genesect กันนะ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมปั๊มเพชร นี่ตู้นี้คือแบบภูมิใจมากนะ อยากให้มันมาแบบทุกวันเนาะ มันจะได้ปั๊มเพชรเรื่อยๆนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะไปเราไปกดกันเลยนะ อันนี้น่าจะกดได้ประมาณเจ็ดครั้งนะ เพราะว่าเราเป็น วี ไอ พี เจ็ดนะคะ มันขึ้นเป็น วี ไอ พี เจ็ดนั่นเอง มีแจก วี ไอ พี ต่างๆด้วยนะสำหรับเซิร์ฟเวียดนามนะคะ ไปหาโหลดใน YouTube กันนะทุกคน ลองพิมพ์หาโหลดกันดูนะ พี่จำลิงก์อะไรไม่ได้แล้วนะสำหรับโค้ดก็จำไม่ได้นะ ก็ไปลองหาโหลดหาเล่นมาได้นะสำหรับคนที่ชอบแบบแจกเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าใครชอบแบบเฮ้ยการเก็บดองอ่าการแบบเฮ้ยไม่อยากได้แบบให้มันได้แบบง่ายอยากแบบตื่นเต้นมากกว่าเนี่ยชอบก็ไปเล่นเซิร์ฟ global นะคะ ถ้าแบบจะใช้ความพยายามใช้ระยะเวลาในการเล่นเนาะอันนี้คือเราเพิ่งแบบมาทำคลิปลงด้วยนะคะ ต้องแบบหาเอ้ย สองหมื่นสี่เลยเหรอ เสียเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ ครบแล้วนะคะ เราสุ่มมา โอ้โห หนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่าทุกคน โอ้โห เพชร โคตรเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราดองไว้นะ จะดองไว้รอตัวที่อยากได้นะ ก็จะอยากจะได้เซเนอัสนะคะ ตัวกว้างนี่ แล้วก็ตัวนี้อีกนะ เอามาเป็นแบบยืนแท้งนะ เดี๋ยวรอดูเนาะว่ามันจะมาตู้ตู้ด้านล่างเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวค่อยจะทำคลิปสุ่มเก็บดองเพชรไปเรื่อยๆเนาะ ไปเราไปดู Genesect กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะ นี่เลยนะคะสำหรับ Genesect ตัวนี้นะคะ ก็เอาไปยืนอยู่ในทีมไหนได้บ้าง ก็จะเน้นเป็นทีมเหล็กหรือทีมแมลงก็ได้นะ ทีมเหล็กทีมแมลงอยู่คู่กันนะ ในทั้งในทีมเนาะก็จะเป็นพวกตั๊กแตน แล้วก็พวกอ่า S พาต่างๆที่เป็นธาตุเหล็กเนาะก็มายืนควบคู่กันได้นะ หรือจะใช้ทีมแบบธาตุผสมอะไรก็ได้นะ ยืนได้หมดนะเพราะมันเป็นสายโจมตีเนาะตอนนี้เรื่องของเครื่องประดับก็ยิ่งอัพเยอะยิ่งดีนะคะสำหรับอุปกรณ์หรือนี่เนี่ยมันก็ได้สีทองมานะคะ ก็ได้มาแบบในการแจกอะไรต่างๆเนาะก็เลยเลือกมาใส่ก่อน เป็นการโจมตีนะคะ การโจมตีอ่าเน้นการโจมตีนะใส่เครื่องประดับเนาะแล้วก็เรื่องของค่าความสนิทก็ยังอัพไม่เยอะนะทุกคน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างนะ ความสัมพันธ์ช่องแรกเนี่ยจะเป็นตั๊กแตนด้วงนะคะ แล้วก็ตัวแมลงตัวนี้ แล้วก็ตัวด้วงอีกตัวนึงนะสำหรับช่องที่สองจะเป็นนี่ที่ตัว S พัทที่บอกนะที่อยากได้นะคะ แล้วก็มีแอคลอนเบลดัมนะคะแล้วช่องสุดท้ายจะเป็น จิราชินะคะ แล้วก็ตัวไดโนเสาร์ระดับ A อีกสองตัวนั่นเองก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเรามาดูเรื่องของการอัพดาวต่างๆนะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าดาวนั่นเอง ยิ่งอัพเยอะเท่าไหร่เนี่ย พลังโจมตียิ่งเยอะเท่านั้นนะ ทุกคนยิ่งโหดเท่านั้นเนาะ แล้วก็การอัพตรงนี้เนี่ยยิ่งอัพเยอะยิ่งดีนะคะ ถ้าสำหรับตัวที่ทุกคนจะปั้นยาวๆนะ แนะนำอัพเยอะๆเข้าไว้นะคะ แนะนำทำปั้นทีมหลักก่อน ทำทีมหลักให้เก่งๆก่อน แล้วค่อยไปเน้นทีมรองนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปลองลงดูนะคะ เดี๋ยวจะพูด skill ในการลงต่อสู้เลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับการลงเนี่ยเราจะเอา Genesect ลงตัวเดียวเดี่ยวๆเลยนะคะ ก็จะให้ดูแค่เอฟเฟกต์ skill ของมันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับ skill ที่หนึ่ง การแปล skill เนี่ยเราจะไม่แปลแบบให้ครบถ้วนเหมือนตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาเวียดนามเนาะ ลองแปลในแอปที่แนะนำทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ก็มันแปลแบบมั่วๆนะ ทุกคนงงๆมากนะ ก็เลยจะพูดแค่การโจมตีมันโจมตีกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ skill นี้ skill นี้นะคะ อ่า เรามาดูที่ skill หนึ่งนะคะ เป็นธาตุแมลงนะ โจมตี Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เป็นแบบเดียวนะคะ เป็นแบบเดียวแต่มันจะมียานเก็บด้วยนะ ดูนะ นี่จะส่งยานมาเก็บอีกสองตัวนะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม อยากจะปั้นยาวๆเหมือนกันทุกคนตัวนี้นะฮะสำหรับ skill ที่สองนะคะ ก็เป็นการโจมตีแบบเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โจมตีสาย Attack นั่นเองเนาะ เอามาดู แล้วก็จะส่งยานมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะ ฟึบ อ้าว หายนะ <laughs> ส่งยานมาเก็บสองลำเลยนะ ยานรบพิเศษนะ เรามาดู ulti กันนะว่าทุกคนก็จะมีแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเหมือนสลับกันเนาะ อ่า อันนี้ สามร้อย น่าจะ สามร้อย นะ ส่งยานมาเก็บก่อน ปึ๊บ เดี๋ยว ulti ที่แท้จริงมาดูนะ นี่ มาแล้ว ulti ที่แท้จริง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนส่งยานรบมาแล้วนะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห อย่างเท่ อลังการมากเนี่ย ปึ๊บ ตั้งป้อมยิงแล้ว ปึ๊บ ระเบิดนะ ตุ้ม เรียบร้อยอะ เก็บไปสามตัวเลยนะ เหลืออีกตัวเดียวนะทุกคน ปึ๊บ ถึงมันจะเป็นโจมตีแบบเดี่ยว แต่มันส่งยานมาเก็บอีกทีนะทุกคน ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้ อยากจะปั้นยาวๆเหมือนกันนะ อยากจะลองไปทำแบบทีมเหล็ก อ่า เหล็กแมลงอะไรอย่างงี้นะ อ่า เรามาดู ulti อีกสักรอบ ความอลังการของ ulti มันนะ ฟึบ อันนี้ครั้งแรกอยู่นะ อันนี้น่าจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ส่งยานมาเก็บเมื่อกี้นะ สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มาดู ฟืบ โอ้โห ยานรบพิเศษ อืม บินนะ ฟืบ ตุ้ม ตั้งป้อม เรียบร้อยไหม ปึ๊บ บูม โอ้ สองแสนนะ นี่ขนาดยังอัพไม่เยอะนะ สองแสนสี่นิดๆนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ เอฟเฟกต์ สกิล การรีวิว สกิล ของเจ้าตัว Genesect นั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์กันเยอะด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้น หรือแนะนำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะคะ แล้วก็สำหรับการดาวน์โหลดและโค้ดต่างๆ search หาใน YouTube กันได้นะทุกคน อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าโหลดจากช่องไหนมานะคะ เคยลืมไปแล้วเนาะ ก็โหลดไว้นานแล้วนะคะ สำหรับโค้ดอะไรต่างๆก็พิมพ์หาดูได้นะ น่าจะมีคนทำไว้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ